สวัสดีครับ เนื่องจากว่า บริหารเวลาผิดพลาดนิดหน่อย แล้วก็ไม่นึกว่าบ้านเมืองจะร้อนขนาดนี้ พี่น้องเราที่อยู่ข้างหลังก็ร้อนจนอยู่บ้านไม่ได้ต้องมาอยู่กันที่นี่กันหมด นะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องรวบรัดตัดตอนนะครับให้ได้โอกาสพบกับพี่น้องประชาชนทุกคน นะครับ สิ่งที่เราดำเนินการมา จนถึงวันนี้ ให้มีการชุมนุม แนวหน้าของเราคือคปท.คือสปปส.คือกองทัพธรรม วันนั้น เราพยายามบอกพี่น้องประชาชนทุกคนว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับบ้านเมือง ไม่ใช่ความปกติ สิ่งที่เกิดขึ้นกับบ้านเมือง คือการร่วมมือกันครั้งใหญ่ ของนักการเมือง ที่เป็น รัฐบาลที่ครองอำนาจเก้าปี สู่รัฐบาลเศรษฐา สู่รัฐบาล อุ๊งอิง ทั้งหมดเป็นการสมคบคิด ทั้งหมดเป็นความร่วมมือ เขารู้ว่า ประชาชนติดกับดักอยู่กับระบอบการปกครอง เขารู้ว่า ประชาชน ไม่เคยสู้จนถึงที่สุด เขารู้ว่า เมื่อสู้มาระยะหนึ่งแล้วจะมีนักวิชาการจะมีสื่อมวลชนจะมีคนต่างชาติ บอกเราว่าต้องกลับเข้าสู่การเลือกตั้ง พอเราสู้กับการเลือกตั้งเพราะนักการเมืองเลว มีทหารมาทำการยึดอำนาจ แล้วก็บอกเราว่าจะปฏิรูปประเทศ สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ ทำให้เราเห็นอย่างชัดเจนว่า คนระยำพวกนี้ไม่เคยจริงใจกับประเทศชาติไม่เคยจริงใจกับประชาชน ก่อนที่จะว่ากันต่อไป วันนี้คนที่เสียสละเป็นแนวหน้ามาเกือบสองปีนั้นเนี่ย ได้ยืนหยัดได้ทำความจริงให้พี่น้องเห็น ว่าถ้าเริ่มต้นทำลายกระบวนการยุติธรรมแล้ว ทำลายหลักนิติธรรมแล้ว หลังจากนั้นจะไม่มีอะไรเหลือในบ้านเมืองนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคปท.ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสปปส.ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกองทัพธรรมครับ สิ่งที่เราต้องมองให้ชัด วันนี้ ไม่ใช่แค่การโกง ไม่ใช่แค่การต้องการครองอำนาจรัฐ สิ่งที่เกิดขึ้นสองปีที่ผ่านมา ได้เข้าสู่กระบวนการทำลายชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์เรียบร้อยแล้ว เหลือเฉพาะประชาชนเท่านั้น เขาทำลายชาติยังไง พี่น้อง อาจจะติดกับดักว่าต้องประชาธิปไตย ถ้าพี่น้องได้มีโอกาสไปดูรัฐธรรมนูญของประเทศต่างๆไม่ว่าจะประชาธิปไตย ไม่ว่าจะสังคมนิยม ไม่ว่าจะคอมมิวนิสต์ นั่นแค่ชื่อระบอบการปกครอง แต่หัวใจของการปกครองนั้นเนี่ยอยู่ที่ เพื่อประโยชน์โดยรวมของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนรัฐธรรมนูญทั่วโลกเขียนแบบนี้ครับ ฉะนั้นไม่เกี่ยวกับประชาธิปไตยไม่เกี่ยวกับสังคมนิยมไม่เกี่ยวกับคอมมิวนิสต์ทั้งสิ้นครับ ที่เราโชคดีที่สุด เราอยู่บนแผ่นดินนี้เป็นพันปี เราสืบทอดอำนาจกันมาเป็นพันปี เราไม่เคยยึดหลักการปกครองใดๆทั้งสิ้น เรายึดหลักแค่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เท่านั้นครับ ถ้าพูดถึงการทำลายชาติ วันนี้ไปไกลกว่าการขายชาติแล้ว เพราะกรณีที่เกิดขึ้นช่องบกตาเมือนทมตาเมือนควายต่างๆนานา ไม่ใช่การขายชาติครับ มันเป็นการยกชาติให้เขาไปแบบฟรีๆครับ นี่ไปไกลกว่าการขายชาติ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะอ้าง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ไม่ว่าจะอ้าง No Man Land อีกมากมายต่างๆที่อ้างกัน ทั้งหมดคือการสร้างพยานหลักฐาน เพื่อให้เข้าหลักกฎหมายปิดปาก เพื่อประโยชน์ของกัมพูชาล้วนๆครับ นี่คือการสร้างพยานหลักฐาน เขาสร้างหลักฐานกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ทำให้เราเสียเขาพระวิหาร วันนี้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม กำลังจะเรากำลังจะทำให้เราเสียดินแดนเพิ่มเติมที่เรากำลังเห็นอยู่ในขณะนี้ พี่น้องจำไว้ ทักษิณชินวัตร แพทองธารชินวัตร ภูมิธรรมเวชยชัย เขาบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เป็น No Man Land คำว่า No Man Land คำเดียว เท่ากับสละอำนาจอธิปไตยของตนเองและยกดินแดนให้เขาไปแล้วครับ ฉะนั้นวันนี้เมื่อเราออกมา พี่น้องทหารออกมา สิ่งที่ต้องเดินหน้าคือต้องไม่มีการเจรจา เจ บี ซี ทั้งสิ้นครับ คณะกรรมการปักปันเขตแดน เจ บี ซี นั่นระหว่างรัฐด้วยกัน มี จี บี ซี มี อาร์ บี ซี แบ่งกันรัฐแล้วย่อยลงมากับหน้างานที่พื้นที่ คณะกรรมการเหล่านี้ ตั้งขึ้นมาเพื่อบริหารจัดการความไม่แน่นอนของพื้นที่ แต่ตาเมือนทม ตาเมือนควาย ตาเมือนโต๊ด ช่องบกเกาะกูด เป็นพื้นที่ที่แน่นอนและเป็นของไทยครับ ฉะนั้น ถ้าทหาร ไม่ยับยั้งการเจรจา เจ บี ซี ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสี่ เท่ากับว่า ทหารกำลังเล่นละครหลอกเรา เพราะถ้าเอาพื้นที่ที่แน่นอน เข้าไปเจรจาในคณะกรรมการที่ไม่แน่นอน นั่นหมายความว่าเราสละอธิปไตยของประเทศเราแล้วครับ ฉะนั้นพี่น้องทหารฟังผมไว้ รัฐบาลยืนยันแน่นอนว่าจะเจรจา เจ บี ซี วันนี้ทหารยังไม่ชัดเจนนะครับแม้จะประกาศกฎอัยการศึกยืนยันดินแดน แต่สิ่งที่ไม่ชัดเจนคือต้องประกาศให้พี่น้องประชาชนทุกคนได้ยินว่าจะไม่มีการเจรจา เจ บี ซี ครับ และเมื่อฮุนเซน ฮุนมาเน็ต บอกแล้วว่าเขาไม่เอา เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เราต้องถือโอกาสนี้ยกเลิกทันทีครับ นี่ว่าด้วยชาติ ในส่วนศาสนานั้นเนี่ย พี่น้องอาจจะนึกไม่ถึง เราอยู่กับรัฐบาลอยู่กับนักการเมืองมาเก้าสิบปี ทำลายศาสนาทั้งสิ้น เราไม่เคยเจอนักการเมืองที่มีฮิริโอตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปความละอายต่อบาป โกงกันจนเป็นเรื่องเคยชิน โจงโกงกันจนประชนประชาชนไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ถึงที่สุด ปลายทางออก Entertainment Complex ออกออนไลน์ขายเหล้าเสรีเปิดขายเหล้ายี่สิบสี่ชั่วโมง ทั้งหมดกำลังมอมเมากำลังทำให้คนในแผ่นดินนี้ มีชีวิตเยี่ยงสัตว์เดรัจฉาน Entertainment Complex เนื้อแท้คือบ่อนการพนัน เพราะถ้าไม่มี Entertainment Complex บ่อนการพนันตั้งไม่ได้ เพราะถ้าจะตั้งบ่อนการพนันต้องเอา Entertainment Complex มาเป็นเครื่องล่อมาสร้างแรงจูงใจ และเอากิจการใน Entertainment Complex เป็นสถานที่ฟอกเงิน ฉะนั้นนี่รัฐบาลโกหก เห็นไหมครับว่าถึงที่สุดแล้วกระบวนการในการทำลายศาสนาเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ให้คนถอยห่างจากศีลธรรม การทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ พี่น้องเคยอึดอัดอยู่กับการ ออกมา เล่าเรื่องเท็จใส่ร้าย ของนักการเมืองรุ่นใหม่ แต่นั่นทำให้พี่น้องประชาชนแข็งแรง รู้ความจริงเอาความจริงออกมาพูด แต่สิ่งที่ทำร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์มากที่สุด แล้วอ้างว่าเป็นไฟเขียว อ้างว่าพระมหากษัตริย์เป็นคนเอาทักษิณกลับมานี่ระยำที่สุด แล้วสิ่งนี้พี่น้องปฏิเสธไม่ได้ ทันทีที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นนั้นเนี่ยหลายคนสูญสิ้นศรัทธา หลายคนถอยห่างจากสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่ผมจะบอกว่า เกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องทักษิณชินวัตร เรื่องที่คณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารักษาการเรื่องที่วิษณุเครืองาม รักษาการรัฐมนตรียุติธรรม เขาไม่ได้ให้ทักษิณ ขอทูลเกล้าพระราชทานภัยโทษแบบปกติ แต่เขาเอาอำนาจรัฐเอาอำนาจฝ่ายบริหารเข้าไปยื่นให้สถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่ง ไม่เคยมีรัฐบาลไหนทำ ไม่เคยมีนักโทษคนไหนทำ แต่ไอ้นักการเมืองที่สมคบคิดกันมันทำเรื่องนี้ แล้วได้ผลด้วย ได้ผลด้วยเพราะคนเสื่อมศรัทธากับสถาบันกษัตริย์อย่างที่สุด เพราะคนออกมาตาย คนออกมาสู้กับการทุจริตคอร์รัปชัน แล้วมีพระราชทานภัยโทษได้ยังไง พี่น้องไปอ่านรัฐธรรมนูญให้ดี ผมมีอำนาจอธิปไตยพี่น้องทุกคนมีอำนาจอธิปไตย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็มีอำนาจอธิปไตย แต่น้อยกว่าพวกเรา ถ้าพี่น้องไปอ่านรัฐธรรมนูญ อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจอธิปไตยผ่าน ฝ่ายบริหารนิติบัญญัติตุลาการ นั่นหมายความว่าไง หมายความว่าใช้เองไม่ได้ ในขณะเดียวกัน อำนาจบริหารอำนาจนิติบัญญัติตุลาการโดยเฉพาะบริหารและนิติบัญญัติ ก็กลับไปบีบองค์พระมหากษัตริย์ได้เหมือนกัน นี่เป็นรัฐธรรมนูญที่ต้องแก้ไข ไม่งั้นจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก ฉะนั้นพี่น้อง ที่สูญเสียกำลังใจ ฟังผมอธิบายอย่าเพิ่งเชื่อไปดูข้อกฎหมาย และผมจะบอกพี่น้องประชาชนว่า คนที่สู้และรักษากระบวนการยุติธรรมมากที่สุด ต่อสู้กับการสมคบคิดของนักการเมือง รักษาไว้ซึ่งกระบวนการยุติธรรมมากที่สุด พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวองค์รัชกาลที่สิบครับ และสู้เป็นคนแรกด้วย สู้เป็นคนแรก แต่ว่านี่คือกระบวนการทำลาย ทำลายสถาบันกษัตริย์มา ยี่สิบ ปีไม่สำเร็จ วันนี้คิดโปรเจกต์ใหม่เป็นเจ้าของเงิน ถ้าพี่น้องสังเกตสิ่งที่ทักษิณพูดมากที่สุดคือเรื่องเรื่องเกี่ยวกับระบบการเงิน มาจาก digital wallet สู่ stablecoin สู่ G-Token ทำไมต้องเป็นเจ้าของเงิน เพราะถ้าเขาเป็นเจ้าของเงิน เขาไม่ต้องสนใจว่าใครจะเป็นคนออกกฎหมาย เขาเป็นเจ้าของเงิน เขาไม่ต้องสนใจว่าใครจะเป็นประมุขของประเทศนี้ นี่คือหลักการของอเมริกาของยิวไซออนิสต์ที่ใช้เงินดอลลาร์ครองโลก วันนี้ ไอ้เลวนี่กำลังทำแบบนี้ เห็นหรือยังครับ ครบถ้วนไหมครับ ชาติศาสนาพระกษัตริย์เอาจนครบถ้วน การทำลายประชาชน ให้ติดกับดักหนี้สิน ขยับตัวไม่ออกวันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเราขยับตัวไม่ออก เพราะเราเจออะไร ไอ้ตัวพ่อสทร ก็ทำเสียหายทุกเรื่อง ไอ้ตัวลูกก็งอทรโง่แม่งทุกวัน จะอยู่กับไอ้ตัวเสือกทุกเรื่องกับอีนางโง่ทุกวันประเทศมันจะไปยังไง ฉะนั้นวันนี้สถานการณ์ทางการเมืองที่จะเกิดขึ้น เขาไปไม่ไหว เขายุบสภา เลือกตั้งเอาไหม จะยอมไหม ถ้าให้เลือกตั้งแบบนี้เราวนกลับมาที่เดิม เขาลาออก เอาคนที่เหลือไม่ว่าชัยเกษมไม่ว่าอนุทิน ไม่ว่าพลประวิตรไม่ว่าพีรพันธ์มาเป็นนายก บางวนกลับที่เดิมเอาอย่างนั้นไหม พี่น้องเห็นแล้ว เรื่องเลวร้ายหลายพรรคบอกจงรักภักดี ไอ้พรรคไหนออกมาปกป้องสถาบันกษัตริย์ไอ้พรรคไหนออกมาเอาทักษิณกลับเข้าคุกไม่มี เห็นหรือยัง วันนี้พรรคเพื่อไทยนำโดยทักษิณนำโดยอุ๊งอิ๊งนำโดยเศรษฐาจะออกระบบเงินใหม่ มีพรรคไหนออกมาค้านไหมไม่มี นี่เลวนักการเมืองเลวทุกคน มีใครแก้ปัญหาธนาคารให้เราไหม ดอกเบี้ยเกินอัตรามีใครแก้ให้เราไหม เรามีธนาคารเพื่อช่วยเหลือประชาชน วันนี้ธนาคารแม่งทำร้ายประชาชน เราจะทนอยู่ได้ไง บอกว่าให้เราเพื่อให้เรามีบ้านมีรถมีอาชีพ ถึงที่สุดทรัพย์สินของเราเสร็จพวกมันหมด ใครแก้ไหม ไม่มี พลังงาน สินค้าเกษตรอุปโภคบริโภคราคาไม่เป็นธรรมมีใครแก้ให้เราไหม ไม่มี วงจรข้างหน้า อาจจะมีการรัฐประหารอีกเอาไหม เอาไหม ต้องไม่เอา เพราะมันไม่ใช่ทางออกของประเทศนี้ อำนาจมันจะวนอยู่แค่นี้ รัฐสภารัฐประหารเลือกตั้ง พี่น้องคิดง่ายๆเวลามันรัฐประหารมันบอกบริหารล้มเหลวรัฐสภาล้มเหลว แต่พอมันยึดอำนาจอีกมันเปิดรัฐสภาอีกเหมือนเดิม มันจะแก้ปัญหาได้ไหม ฉะนั้นวันนี้ จะต้อง เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองให้ได้ พี่น้องประชาชนทุกคนผมรู้ว่ารักบ้านรักเมือง ผมรู้ว่าให้ความสนใจกับข่าวสารบ้านเมือง พี่น้อง ต้องออกจากโลกโซเชียลบ้าง ออกจากโลกโซเชียล แล้วเข้าสู่สนามจริง เพราะรัฐบาลสู่สนามจริงมันออกคำสั่งจริงมันทำจริง ถ้าเราอยู่ในโซเชียล เราสู้มันไม่ได้ เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ พี่น้องพร้อมไหมครับ ถ้าเราต้องลงถนนกันอีกรอบพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ ฉะนั้นต้องเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ด้วยประชาชนคนไทย ใช้อำนาจอธิปไตยของเรา ใช้ให้เป็นจริง ที่ผ่านมาเราแค่แสดงพลังของเรา แต่เมื่อเราแสดงพลังของเราแล้วเราส่งอำนาจไปให้เขา บ้านเมืองชิบหายมาถึงทุกวันนี้ ฉะนั้นวันนี้ ไม่ใช่แค่แสดงพลัง เราต้องแสดงอำนาจของเราด้วยพร้อมไหม อำนาจอธิปไตย ฉะนั้น ยุบสภาเลือกตั้งไม่เอา รัฐประหารไม่เอา ไม่มีผิดกฎหมาย รัฐธรรมนูญบอกให้ไปเลือกตั้ง เราไม่ไปเลือกตั้งก็ได้ แค่เสียสิทธิ์ แต่ถ้าเรารักษาสิทธิ์ในการเลือกตั้งแต่บ้านเมืองชิบหาย นี่พิสูจน์แล้วเก้าสิบปี รัฐประหารก็เช่นเดียวกัน ยี่สิบกว่าครั้งแล้ว บ้านเมืองชิบหายทุกครั้ง ผมให้พี่น้องประชาชนไปคิด สถานการณ์ข้างหน้าจะไปเร็ว จะเปลี่ยนตัวนายกจะยุบสภาอาจเข้าสู่การรัฐประหาร พี่น้องพร้อมจะยืนหยัดไหมครับ ว่าเราไม่เอาสิ่งเหล่านี้ พี่น้องพร้อมจะยืนหยัดไหมครับ ว่าเราต้องตัดสินใจ เราต้องกำหนดได้ อำนาจที่เป็นของเรา และเราต้องใช้มัน ขอบคุณครับ